สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมบรรยากาศกันนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับถ้าชาวไทยก็20 บาทนะครับถ้าเป็น คนต่างชาติก็100 บาทนะครับเวลาเปิด 7 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนะครับคุณผู้ชมครับผู้สูงอายุและเด็กเข้าฟรีนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว เราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับนะครับข้อปฏิบัติในการเข้าชมโบราณสถานนะครับห้ามเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆภายในโบราณสถานแล้วก็ห้ามขีดเขียน ห้ามนำพาอาวุธเข้ามาห้ามนำอาหารห้ามให้อาหารสัตว์ในเขตโบราณห้ามนำอาหารเข้าไป รับประทานนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ หลังจากที่เดินเข้ามานะครับบริเวณทางด้านซ้ายมือก็จะมีเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ จะมีบริเวณของทางด้านซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีบริเวณของทางด้านขวามือทางนี้นะครับก็ มีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมานะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับเดินเข้ามาชม บรรยากาศกันนะครับข้างในกันทำอะไรครับพี่
ติดไฟทางเดินครับ
อ๋อติดไฟทางเดิน
วันที่22ถึง25จะมีแสงสีเสียง
อ๋อ22 ถึง 25 เดือนธันวาเลยครับ
ครับ
เขาจะมีงานแสงสีเสียงแล้วก็จะมีไฟอะไรประดับในนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นงานประจำปีเหรอครับพี่
ครับ
มีทุกปีเลยใช่ไหม
ทุกทีจะจัดเดือนพฤศจิกาครับแต่ว่ามันโควิดเขาเลยต้องเลือก
อ๋อโควิดก็เลยเลื่อนมาธันวา
ครับ
22 ถึง 25 ธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
อะไรนะ26เนี่ย
เอ้า
อะไรวันไหนเนี่ย
วันไหนแน่ครับ
22 26
อ๋อ 22 ถึง 26 22 23 24 25 26 5 วันนะครับ
5 วัน5 วันใส่2
ครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศนะครับของ ปราสาทหินพิมายนะครับคุณผู้ชม อยู่ในบริเวณของอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับยิ่งใหญ่เหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ ดูครับดูเสา ต้นใหญ่มากนะครับคุณผู้ชม ผม ดูไปแล้วก็ นึกไปนะครับว่าคนโบราณเนี่ยเขา ไม่มีเครนไม่มีรถยกไม่มีอะไรแล้วทำไมเขายกเสาขนาด ใหญ่มหึมาพวกนี้มาได้นะครับยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ ปราสาทหินพิมายนะครับอำเภอพิมายจังหวัด นครราชสีมานะครับคุณผู้ชมดูเสา โอ้โหเรียงกัน ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเรียงกันเป็นเสาใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับแล้ว เนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาทำยังไงผมงงนะครับ คือถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยผมไม่แปลกใจที่ทำได้เนื่องจากมีรถเครนยก รถเครนรถยกนะครับที่สามารถยกของหนักๆได้นะครับแต่คนโบราณนะครับคุณผู้ชมดู สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมมันอลังการแล้วก็ น่าทึ่งทีเดียวครับคุณผู้ชมก้อนหินใหญ่ๆขนาดนี้คนโบราณสามารถ ยกขึ้นไปวางไว้บน หลังคาของก้อนหินแบบนี้ได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ Sisaket Channel ครับพาทุกท่านมาอย่างปราสาทหินพิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดู ทางด้านตัวปราสาททางฝั่งโน้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อมาถึงบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งโอ้โหสวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชม ตรงบริเวณนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะถอยมา ให้ทุกท่านได้เห็นยอดปราสาทกับ ประตูนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมองผ่าน กล้องตรงนี้นี่สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยมากครับคุณผู้ชมครับ มุมมองตัวนี้นี่ยิ่ง สวยแล้วก็เด่นมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับปราสาทหินพิมายนะครับ อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับ ผมเห็นมีเจ้าหน้าที่นะครับเริ่มที่จะมา ติดตั้งแล้วนะครับเตรียมจัดงาน แสงสีเสียงนะครับของปราสาทหินพิมายนะครับเตรียมแล้วนะครับจะมี งานในวันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม 2564 นี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆครับปราสาทหินพิมาย เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เตรียมงานแสงสีเสียงบ่ครับ
ครับผม
เตรียมงาน แสงสีเสียงของปราสาทหินพิมายครับคุณผู้ชมพี่เขาก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับโทษนะครับเด้อ เดี๋ยวมาดูตัวปราสาทนะครับด้านในกันนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดแล้วก็ ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการจริงๆครับ ปราสาทหินพิมายนะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับนี่ที่นี่คือ ปราสาทหินพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ